สวัสดีครับ ช่อง YouTube Channel รถไฟไทย Trainthai HD ตอนนี้อยู่กับขบวนรถเร็วที่ หนึ่งสามหก ต้นทางอุบลราชธานี ปลายทางกรุงเทพอภิวัฒน์ กับซีรีส์ปิดเทอมใหญ่หัวใจวุ่นรถไฟ อี พี นี้ ตะลุยอัปเดตโครงการรถไฟความเร็วสูง ศูนย์ซ่อมบำรุงเชียงรากน้อย บรรยากาศเป็นยังไง เชิญชมคลิปได้เลยครับ ตอนนี้ขบวนรถได้สู่ในพื้นที่ของสัญญาที่ สี่ขีดสี่ งานก่อสร้างศูนย์บำรุงเชียงรากน้อย ระยะทางโดยรวม สองจุดสาม กิโลเมตร ผู้รับผิดชอบก่อสร้างโดยบริษัทอิตาเลียนไทยดีเวล็อปเมนต์จำกัดมหาชน โดยมูลค่าการก่อสร้าง หกพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านบาท ซึ่งสถานะเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้น คืบหน้าปัจจุบันอยู่ที่ สามสิบสองจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ ล่าช้า ห้าจุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ โดยศูนย์ ซ่อมบำรุงเชียงรากน้อยนั้น ก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับ ศูนย์ซ่อมบำรุงทางโคกสะอาด แต่ ศูนย์ซ่อมบำรุงเชียงรากน้อยนั้นจะมีศูนย์ ซ่อมบำรุงที่เป็นขนาดใหญ่ มีระบบอาณัติสัญญาณโดยรวมของโครงการรถไฟความเร็วสูงตั้งแต่กรุงเทพถึงนครราชสีมา เริ่มเห็นแนวทางเข้าเป็นทางยกระดับนะครับ จากแนวเส้นทางหลักมาสู่ศูนย์บำรุงเชียงรากน้อย สถานีรถไฟเชียงรากน้อย ขอบคุณกันด้วยนะครับสำหรับการติดตาม และติดตามคลิปใหม่ใน อี พี ต่อไปกับซีรีส์ปิดเทอมใหญ่หัวใจวุ่นรถไฟ สวัสดีครับ